เฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นมันตัวแสบนี่หว่า
ตัวใหญ่ เอาแล้วเอาแล้วสตาร์ทเครื่อง จิ หมาดื้อ ตัวแสบ
อ๋อคันคันตูดเลยนะ นี่นะนี่นะ
ว่าไงนะลูกเอ้ย หัวใหญ่มากเลยหัวใหญ่มากเลย
เดี๋ยวก่อนนะ เอาไงไม่อยากถ่ายรูปบ้างเหรอ
โอ้
นมนม
ไม่ใช่นม ไม่ใช่นมลูก
ติดนมอะติดเต้าแม่มากเพราะว่าดีมากไงไม่ต้องเสริมเลยอะ
อ๋อ
มันก็เลยแบบติด
ไข่ปีแอร์นี่เป็นที่โปรดปรานของเด็กๆมากเลย
พี่แอร์ร้องแล้ว
เอาไป
อู้อู้
เอาหูต้องวางยัง ไม่รู้ ร้องเหรอ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวให้บี้ถ่ายมั่ง
อืม
ถ่ายไปฝากป๋าไป ป๋าไม่อยู่ป๋า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหานมเฉยเลย หานมเฉยเลย มีนมไหมวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้นักเลงว่ะ บีจัดการเลยลูก นักเลงมาก
เออดูดูดิ แล้วนี่เด็กๆขู่ปะ ไม่ค่อยขู่เหมือนพวกเดิม
พวกนี้ทะเลาะกันเอง แต่ไม่ค่อยขู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
งำ ไปอยู่กับย่าปะไปอยู่กับย่าปะ ตัวไหนมันจะมีตัวไหนฝากย่าบ้างเนี่ย มีใครไม่ว่างบ้างปะ